สวัสดีครับ ข่าวนอกลู่เสาร์อาทิตย์มาแล้ว นอกลู่แรกเราไปที่นครศรีธรรมราชครับ ที่โรงเรียนกรุงหยันวิทยาคารตำบลกรุงหยันอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ มีการเซ็นสัญญา MOU มอบปลานิลให้กับโรงเรียนนะครับ คุณสมศักดิ์ลาภมหานนท์เจ้าของโครงการปลานิลของพ่อ บอกว่าวันนี้มามอบปลานิลให้กับทางโรงเรียน พร้อมทำกระชังปลาให้ด้วย 5 กระชังครับ ปลานิลที่นำมามอบให้วันนี้มีทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์รวมถึงปลาที่กำลังวางไข่รวม 1,309 ตัว นอกจากนี้ยังมีอาหารปลาให้อีก 4 กระสอบนะครับ หลวงพ่อเป็นผู้ปล่อยปลานิลชุดแรกลงบ่อเลี้ยง เพื่อความเป็นสิริมงคล พ่อพันธุ์แม่พันธุ์จะถูกปล่อยนอกกระชัง ส่วนปลาวัยเจริญพันธุ์นำไปปล่อยไว้ในกระชังนะครับ คุณสมศักดิ์บอกว่าอีกแค่ 40 วันปลาในกระชังก็จะออกลูกแล้ว และกล่าวว่าวันนี้เราเลี้ยงปลา วันหน้าปลาเลี้ยงเรา
ก่อนจะให้อาหารปลาให้คิดว่า วันนี้เราเลี้ยงปลา วันหน้าปลาเลี้ยงเรา
ปลานิลเป็นปลาเลี้ยงง่าย โตเร็วเนื้อเยอะกางน้อยนะครับ